จากต้นฤดูหนาวเวียนมาบรรจบกับฤดูใบไม้ร่วง ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงซีซั่นสุดท้ายของปีนี้ และนี่คือ Final Season เป็นซีซั่นที่พูดได้เต็มปากว่าครบรสครบทุกสไตล์จริงๆ มีทั้งแนวแอคชั่นบู๊ล้างผลาญ แนวต่างโลกยอดฮิต รักโรแมนติกที่ชวนให้คุณเป็นเบาหวาน และผลงานภาคต่อที่ทุกคนต่างรอคอย หรือแม้แต่แนวดราม่าซึ้งๆ นี่ล่ะซีซั่นที่เรียกว่าครบรสครบทุกสไตล์จริงๆ และไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญพบกับอนิเมะที่คุณไม่ควรพลาดในซีซั่น Fall ปี สองพันยี่สิบสี่ และเป็นซีซั่นสุดท้ายของปีนี้ และจะเริ่มในอีก สาม สอง หนึ่ง
だったら勝負しようぜこら。もし幽霊がいるってなったらあんたをうちのパシリにするからね。
見せてやりましょうユーフォー。もし見ることができたら綾瀬さんだってパシリになってもらいますからね。
ทาคากุระเคน เด็กหนุ่มที่เชื่อในเรื่องมนุษย์ต่างดาวและ ยู เอฟ โอ แต่กลับไม่เชื่อในเรื่องผีสางวิญญาณหลอน วันหนึ่งเขาได้บังเอิญไปเจอกับอายาเสโมโมะ เด็กสาวที่เชื่อในเรื่องผีว่ามีอยู่จริง แต่กลับไม่เชื่อในเรื่องของมนุษย์ต่างดาว ทำให้ต่างคนก็ต่างท้าให้อีกฝ่าย ไปพิสูจน์ในสิ่งที่ตัวเองนั้นหลงไหล และบังเอิญว่าทั้งสองก็ดันซวยสุดๆ ดันได้ไปเจอดีเข้าให้ พระเอกได้ไปเจอกับผียายสปีด ที่ขโมยบิกาจูของพระเอกไปและนางเอกก็ดันได้ไปเจอกับเอเลี่ยนต่างดาว และนี่คือเรื่องราวของคนซวยสองคนที่โชคชะตานำพาให้มาเจอกัน จนเดาไม่ได้ว่าเรื่องราวต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อกันแน่ Dandadan คืออนิเมะแนวแอคชั่นคอมเมดี้และเหนือธรรมชาติ ที่มีงานภาพและ art style ที่จัดจ้าน ฉากแอคชั่นที่ใส่สุด และเรื่องราวเพลินๆที่มีทั้งความปั่นความฮาพอเอาทุกอย่างมารวมเข้ากันแล้ว มันก็เล่นเอาเดาไม่ได้เหมือนกันว่าตอนหน้าจะเกิดอะไรขึ้น มันเลยเป็นผลงานที่ดูได้เรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่มีแก่นหลักของเรื่อง แต่ก็สนุกอยู่ทุกตอน ใครที่กำลังตามหาอนิเมะที่ดูเพลินๆ Dandadan ก็น่าจะมีทุกอย่างที่กำลังตามหาอยู่
言ったはずだ。日本サッカーを変えるのはブルーロックだと。
คงไม่มีอนิเมะแนวฟุตบอลเรื่องไหนที่ร้อนแรงที่สุดแล้วในพศนี้ และนี่คือ Blue Lock โปรเจกต์ที่รวบรวมเหล่ากองหน้าเยาวชนจากทั่วญี่ปุ่น เพื่อมาฝึกฝนและคัดเลือก หาสุดยอดกองหน้าเพียงหนึ่งเดียว แล้วถ้าหากใครไม่แกร่งพอ คนนั้นก็จะถูกคัดออก และสูญสิ้นเส้นทางในวงการฟุตบอล แต่แล้วโปรเจกต์ Blue Lock ก็ถูกตั้งข้อสงสัยและข้อครหาถึงประสิทธิภาพของโครงการ ทำให้ศึกครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันทั่วไป แแต่มันคือการพิสูจน์คุณค่าโครงการ Blue Lock โดยการจัดการแข่งขันระหว่างทีม Blue Lock กับทีมนักเตะ ยู ยี่สิบ Japan ซึ่งเป็นทีมเยาวชนในระดับชาติที่ถูกคัดเลือกมาอย่างเข้มงวด และนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ หากทีม Blue Lock พ่ายแพ้ โครงการ Blue Lock ก็จะถูกยุบและยุติทันที มันเลยกลายเป็นศึกชี้ชะตาที่มีความฝันเป็นเดิมพัน เหล่านักเตะ Blue Lock เองก็จะต้องฝึกฝน แล้วก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ เตรียมตัวให้พร้อมกับศึกแห่งการตัดสิน ที่มีอนาคตและความฝันเป็นเดิมพัน และนี่คือเนื้อหาคร่าวๆใน Blue Lock ซีซั่นสอง ตอนแรกฉายแล้ว
どちら様？
ぶしつけに大変申し訳ございません。私を使用人として雇ってはいただけないでしょうか。
เธอสวย เธอน่ารัก เธอเป็น maid เธอเป็นคนซุ่มซ่าม และเธอก็ยังเป็นนักฆ่าอีกด้วย ขอต้อนรับเข้าสู่ผลงานในสไตล์ love comedy ที่จะทำให้คุณอมยิ้มไปกับความน่ารักของ maid สาวนักฆ่าคนนี้ เรื่องราวกล่าวถึงฮิโตโยชิ เด็กหนุ่มม.ปลายสุดแสนธรรมดา ที่วันหนึ่งพบกับ maid สาวลึกลับเข้า จากนั้นชีวิตเขาก็เปลี่ยนไป เพราะเผลอไปจ้าง maid สาวคนนั้นมาเป็น maid ส่วนตัว แต่กลายเป็นว่าแค่ถูบ้านก็ยังลำบาก เพราะเธอนั้นซุ่มซ่ามมาก แถมงานบ้านอื่นๆเธอก็ยังทำได้ไม่ดี เพราะยังเป็นมือใหม่สุดๆ นอกจากนี้เธอก็ยังเป็นนักฆ่าสังหารระดับเทพ ถ้าหากว่าเธอเปิดสวิตช์เข้าสู่โหมดนักฆ่า อะไรก็หยุดเธอไม่ได้ แล้วฮิโตโยชิจะรับมือกับความอลเวง ที่มาพร้อมกับ maid สาวนักฆ่าคนนี้อย่างไร หัวเราะไปกับความน่ารักและเรื่องราวสุดแสนจะวายป่วง กับอนิเมะใหม่ในช่วงเดือนตุลาที่จะมาถึงนี้
エンジョイを忘れずにやっていこうか。
สานต่อเรื่องราวอีกครั้งใน Shangri-La Frontier หรือในชื่อไทยที่เราคุ้นหูกันอย่าง นักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพ คราวนี้กลับมากับซีซั่นสอง บอกเลยว่าภาคนี้จัดจ้านแน่นอน มีทั้งเรื่องราวใหม่ แผนที่ใหม่ อาวุธใหม่ และแน่นอนตัวละครใหม่ หลังจากที่เรื่องราวตัดจบตรงที่การพบกันระหว่างซันลาคุกับศาสตราจารย์ หัวหน้าแคนแห่งการวิเคราะห์ไลเบอรี่ ผู้วิเคราะห์เกม Shangri-La Frontier ได้ชวนซันลาคุมาร่วมแบ่งปันข้อมูล และเปิดเผยความจริงแห่งโลก Shangri-La Frontier แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ติดตามได้แล้วใน Shangri-La Frontier ซีซั่นสอง
ごめんね、お騒がせしております。私は魔女教大罪司教フンド担当シリウス・ロマネ・コンティと申します。
กลับมาสานต่อเรื่องราวอีกครั้งใน Re:Zero และคราวนี้กลับมากับซีซั่นสาม เรื่องราวในภาคนี้จะ skip เวลาไปหนึ่งปี หลังจากที่พวกซูบูรุได้ใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุข แต่ทว่าความสงบสุขนั้นก็ได้สิ้นสุดลง เมื่อจดหมายฉบับหนึ่งและทูตถูกส่งมา เชื้อเชิญให้เอมิเลียไปยังนครประตูวาลีเมืองพิสเทล่า แต่หารู้ไม่ว่าพวกลัทธิบูชาแม่มดปรากฏตัวอีกครั้ง และคราวนี้ตั้งใจจะควบคุมทั้งเมือง ติดตามต่อในเรื่องราว Re:Zero ซีซั่นสาม พบกับตอนแรกความยาวหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
まだ誰か起きてるのか？
うん。
お。
のクラスの担任になる安倍晴明。よろしくね。
そいつ制服フェチらしいぞ。
จะเป็นยังไง หากคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเป็นครูประจำชั้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง แต่เอ๊ะ ทำไมนักเรียนทุกคนในโรงเรียนแห่งนี้ถึงไม่ใช่คนกันล่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่าต้องมาสอนทูตผีปีศาจกันนะ และแล้วเรื่องราวความวายป่วงจึงได้เริ่มต้นขึ้น ขอต้อนรับเข้าสู่ผลงานแนววุ่นวุ่นป่วนป่วนตามสไตล์ comedy กับผลงานในชื่ออย่าง Youkai Gakkou no Sensei Hajimemashita ที่กล่าวถึงเรื่องราวแสนวุ่นวายของครูประจำชั้นอย่างฮารุฮากิ คุณครูผู้เป็นมนุษย์แสนจะธรรมดา ที่มีจิตใจหวาดกลัวไปซะทุกอย่าง แต่ก็ดันได้ย้ายไปสอนในโรงเรียนที่เต็มไปด้วยทูตผีปีศาจซะอย่างนั้น แถมยังต้องมานั่งปวดหัวกับเหล่านักเรียนที่ชอบสรรหาเรื่องราวมาให้อยู่ตลอด มันเลยกลายเป็นความคึกครื้นแบบแปลกๆ ในแต่ละวันของครูชาวมนุษย์คนนี้กับเหล่านักเรียนปีศาจ
はい。
ただいま。
นี่คือเรื่องราวของเคสึเกะ สามีที่ต้องสูญเสียภรรยาไปก่อนวัยอันควร ทำให้เขาทุกข์ใจและใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายเรื่อยมา แถมความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลูกสาว ก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าย่ำแย่สุดๆ แล้วคงจะกลับมามีความสุขเหมือนวันวานไม่ได้อีกแล้ว เพราะเสาหลักอย่างภรรยาได้จากไป แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเสียงกดกริ่งหน้าประตูดังขึ้น เมื่อเขาเปิดประตูก็พบว่ามีเด็กประถมคนหนึ่ง ได้บอกว่าเธอนั้นคือภรรยาที่เสียไปของเขาแล้วก็ทนดูความเป็นอยู่ของสองพ่อลูกนี้ไม่ไหว จึงอาสาที่จะมาช่วยดูแลทั้งสอง และแล้วเรื่องราวอบอุ่นหัวใจปนดราม่าจึงได้เริ่มต้นขึ้น
見せてやるよ。
これが話術師の戦い方だ。
นี่คือเรื่องราวของโนเอลที่มีความฝันจะเป็น Seeker สุดแข็งแกร่ง แต่เขากลับได้รับอาชีพที่มี status ต่ำที่สุดอย่างนักพูด แต่เพื่อความฝันนั้นเขาจึงได้เข้าร่วมปาร์ตี้มือใหม่ ประกอบไปด้วยรอยอาชีพนักดาบ วอเตอร์นักรบ และ healer อย่างทาเนีย วันเวลาผ่านไปพวกเขาได้ทำภารกิจแล้วภารกิจเล่า ร่วมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาหลายครั้ง และในที่สุดพวกเขาก็มีเงินมากพอที่จะสร้าง clan เป็นของตัวเอง ซึ่งการสร้าง clan ในโลกใบนี้นั้น มันเหมือนใบเบิกทางแห่งความสำเร็จ เพราะพวกเขามีสิทธิ์จะทำภารกิจจากทางการ นั่นหมายถึงเงินทองชื่อเสียงและฐานะที่เพิ่มขึ้น แต่การจะสร้าง clan ก็ต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่ปาร์ตี้ของพวกเขาก็มีเงินส่วนกลาง ที่จะเก็บรวบรวมเงินของทุกคนไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน แล้วทุกคนก็ตัดสินใจจะนำเงินนี้ไปสร้าง clan แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อลอยและทาเนียได้หอบเงินของทุกคนหนีไป แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อจากนี้ ตอนแรกฉายแล้ว